สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ โอ ดี เอ็ก Real Next วันนี้ผมพามาชมบ้านสวยหลังนี้ครับ ที่โครงการหมู่บ้านปาริชาติตำบลบางคูวัด จังหวัดปทุมธานี เชิญตามผมมารับชมเลยครับสำหรับการเดินทางมายังหมู่บ้านปาริชาตินะครับ เราขับรถจากกรุงเทพมาประมาณ สามสิบห้า นาที เราก็จะขับรถเข้าสู่ถนนราชพฤกษ์ขับมาอีก สิบ นาที เราก็จะขึ้นสะพานเวียนเข้าสู่ถนนสะพานนนทบุรี บางบัวทอง หรือว่าถนน สามสี่ห้า นะครับ พอลงจากสะพานเราก็ชิดซ้ายนะครับ เพื่อจะไปกลับรถใต้สะพาน ซึ่งตรงข้ามกับเทศบาลตำบลบางคูวัด พอเรากลับรถเสร็จเราขึ้นบนถนนขับอีก สิบ นาที แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าหมู่บ้านปาริชาติได้เลยครับ บ้านหลังนี้มีจำนวน สอง ชั้น มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ มี หนึ่ง ห้องครัวใหญ่ หนึ่ง ห้องรับแขกครับสำหรับด้านในบ้านนะครับ เราสามารถจอดรถได้ หนึ่ง คันนะครับ และก็ด้านนอกก็จอดได้อีก หนึ่ง คันครับสำหรับแหล่งสาธารณูปโภคใกล้เคียง ก็มีโรงเรียนนานาชาติเดลล่า โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์ตลาดนัด สิบแปด คอร์ด สอง ตลาดนัดสองรุ่งเรือง โรงพยาบาลที่ใกล้เคียง หนึ่ง โรงพยาบาลปากเกร็ด สอง โรงพยาบาลเกษมราษฎร์รัตนาธิเบศรสำหรับห้างสรรพสินค้าที่ใกล้เคียง หนึ่ง ห้างดุทรี เพียวเพลส พี ที ที คิตตันพาร์ค สอง ห้างเซ็นทรัลเวสเกต สาม ห้างเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ สี่ ห้างเซ็นทรัลรัตนาธิเบศรสำหรับวันนี้ผม โอ ดี เอ็ก Real Next ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะพาไปชมอสังหาที่ไหน บ้านหรือที่ดินที่ไหนโปรดติดตามครับ สวัสดีครับ